สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงแรมริมทาง หรือเรียกกันว่าโมเทลนั่นเอง วันนี้มีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นที่นี่ครับ กับเกมที่มีชื่อว่า If I Hadn't Looked Down ถ้าฉันไม่ได้มองลงไปแล้วก็ หมายความว่าเธออยู่ข้างบนหรือเปล่า แล้วเธอมองลงไปเห็นอะไร บางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยน วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ ใครที่ชอบเอ่อสไตล์กราฟิกแบบนี้พี่เชื่อว่ามีหลายคนชอบ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ คือแนวแบบเรโทรนิดนึง ดูแบบ polygon นิดนึงเนี่ย ก็มาซึมซับบรรยากาศความน่ากลัวความสยองขวัญแบบเรโทรกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว begin พร้อมแน่นะโคซี่ โคซี่คือมีจริงๆมีความหมายนะ หรือว่าโคซี่คือชื่อเรา อืม ฉันพร้อมแล้วอ่ะ ฉันพร้อมแล้ว อาจจะเป็นชื่อตัวละครก็ได้ เกรกถามว่า what's up เฮ้ย เป็นไงบ้างอ่ะ เออแมวน่า คือฉันปวดเยี่ยวอ่ะ ใช้ขวดก่อนไม่ได้หรือไงอ่ะ ไม่มีทาง จอดก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันว่าข้างหน้ามันมีโรงแรมอยู่นะ เกรกก็เลยบอกว่าโอเคโอเคโอเค อย่าเยี่ยวนานนะ รู้ไหมเราต้องเดินทางต่อเนี่ย นี่ครับ อ๋อ นี่คือเราแวะเยี่ยวเหรอเนี่ย เฮ้ย สงสัยฉันต้องไปถามเขาซะหน่อยแล้วว่า ห้องน้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ครับ แปลว่าเรากำลังเดินทางอยู่ ท่ามกลางทริปอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเส้นทางที่ยาวไกล แล้วเราเป็นโคซี่ครับผู้หญิงนี่ ปวดเยี่ยวหุ่น S ไซส์ S S มาก ส่วนเกรกนี่ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไง อาจจะเป็นผู้ชายที่เดินเข้าไปก่อนหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกัน คลิกขวาซูมนะครับ อืม โมเทลก็ดูดีนี่นะ ก่อนจะไปหาห้องน้ำนะครับ ผมชอบนอกลู่ไง แต่ว่าเดินออกไปไม่ได้ครับ นี่ ตัน นมเหลี่ยมมากจ้ะ เหลี่ยมมากแม่ นี่ห้องหมายเลขสาม นี่มันรูมหมายเลขสามนี่นะ เข้าไป reception เนี่ย ไปหาว่าห้องน้ำอยู่ไหน นี่ใช่เกรกหรือเปล่า อ่า นี่ไงเกรก โอเค ฉันจะรออยู่ตรงนี้นะ เข้าใจไหม เร็วๆล่ะ โอเค รู้แล้วนะ ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยว เออ คุณพี่ คุณลุงบอกว่า โอ้ สวัสดีแม่สาวน้อย จะค้างคืนที่นี่กับแฟนเธอเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ หนูแค่อยากจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ด้านหลังข้างนอกครับ เขาว่าอย่างนั้น อืม ฉันไม่น่าจะต้องเข้าไปข้างหลังนี่นะ โอเค ถ้าอยู่ข้างนอกด้านหลัง งั้นเราก็ อ้อมไปข้างหลัง ไหนวะ ไอ้เหี้ย What the fuck มึงเหี้ยเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงป่ะ กระซิบเหี้ยอะไรมันวะ ผมเปิดเสียงให้เนี่ยทุกคน มันพูดอะไรไม่รู้ เหี้ยอะไรเนี่ย แต่กูไม่ควรคุยกับคนแปลกหน้านะเอาจริงแล้ว แต่กูต้องไปข้างหลังใช่ไหม ไปทางไหนวะเหี้ยที่ไม่ต้องผ่านในหาเนี่ย แต่เมื่อกี้เราไปตรงนี้ไม่ได้เลย ตอนนี้ไปได้แล้วโอเคปลดล็อก What the fuck is that ไม่คุยกับคนแปลกหน้านะครับเราไม่ควรคุยนะเราเป็นผู้หญิง นี่หรือเปล่าทำไมมันดูสกปรกเงี้ยนะ อือหือ เชี่ยนี่มันหยะแหยงมากเลยอะ ไปใช้ ส้วมสาธารณะตรงนั้นดีกว่า เสียงขี้ ไอ้เหี้ยนี่ขี้หรือมึงบิดมอไซค์เนี่ย แดกอะไรเข้าไปวะเนี่ย เสียงดังมากแก๊สยาวมาก หมดก๊อก เออ นั่นมัน นั่นเขามาทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เขาคือใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ ไม่คุยได้ไหมต้องคุยด้วยนะเนี่ยบังคับครับเราเดินออกไม่ได้ครับต้องคุย เอ่มขอโทษนะคะเฮ้ยเหี้ย แกไม่ควรจะใช้ห้องน้ำห้องนั้น เออขอโทษค่ะพอดี หนูคิดว่ามันล็อกอยู่อะ ลุงก็เลยไม่พูดอะไรครับ นี่กลับไปหาเกรกดีกว่า ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะเนี่ย นั่นคือเจ้าของโรงแรมนะครับ What the fuck อะไรวะเนี่ยด่ากูทำไมเนี่ย มันคนละคนกันปะเนี่ย เออพอดีหนูมาเอากุญแจค่ะ กุญแจอะไรวะ เออห้องหนูเบอร์สี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันหลังไม่ต้องกลัวแล้วนะ ที่จะใช้ห้องน้ำห้องนั้นน่ะ เออ ขอให้เตียงไม่มีแมลงแล้วกันนะ แต่คือกูตกลงที่จะนอนแล้วเหรอ คือผมงงอ่ะ ไอ้เกรกไปไหนละ คุยกับแม่งก่อนดิ มึงจะนอนนี่เหรอเนี่ย เอาละ ฉันว่าเราพร้อมจะไปจากที่นี่กันแล้วนะ เกรกบอกว่า เป็นอะไรอะเกรก
อืม
ฉันว่ายางเรารั่วน่ะ ฮะ อย่ามาล้อเล่นนะ
อืม
จริงๆ ยางเราแบตแต่เลยเนี่ย
เออ
เราไปที่ไหนไม่ได้แล้วอะเหมือนมีใครบางคนตั้งใจทำสิ่งนี้อะ บ้าจริง ถ้างั้น เฮ้ย โอ้ย เอางี้ไหมล่ะจ๊ะ ฉันรู้ว่าช่างเครื่องน่ะจะมาตอนไหน แต่ว่าระหว่างที่รอ เพราะว่าเขาอยู่ไกล เธอพักที่นี่ก่อนไหมล่ะ อ่ะ คือผมข้ามขั้นตอนนะครับ ผมซน จริงๆมันต้องเกิดเหตุการณ์นี้ก่อน ผมถึงจะไปเอากุญแจ เกรกบอกไม่เอานะ โคซี่ การนอนที่นี่ก็ไม่ได้แย่นักหรอกนะ เกรกมึงรู้ตัวไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยตาแก่เจ้าของโรงแรมนี่แม่งแปลกๆแล้ว ตอนแรกมันสั่งห้ามไม่ให้เราเข้าห้องน้ำห้องอีกห้องนึงอ่ะใช่ป่ะ แล้วตอนนี้มันบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะ เข้าได้เลย กูว่ากูต้องการเบาะแสบางอย่างแล้วแหละไอ้เหี้ย ยังอยู่ปะวะ ไอ้สัตว์แม่งไปแล้วด้วย ชิบหายเอ้ย สงสัยได้เล่นอีกรอบแน่เลยว่ะ นี้เราต้องกลับไปเอากุญแจใหม่ปะเนี่ย ไอ้เจ้าของโรงแรมนี่แม่ง ห้องหมายเลขสี่คือ ชั้นบนแน่นอนเพราะว่าเราเช็คแล้วครับ มีหนึ่งสองสามข้างล่าง ห้องหมายเลขสี่ก็จะเป็นห้องข้างบนครับ ฉันไม่อยากนอนที่นี่เลยด้วยซ้ำอะ What the fuck ฉันไม่อยากนอนที่นี่เลย พี่เป็นคนซนนะนะ พี่ขอโทษด้วยนะ การที่พี่แบบบางทีพี่ข้ามอีเวนต์บางอย่างเพราะว่าพี่ซน เออ สำรวจห้องเสร็จแล้ว นอนดีกว่า เป็นห้องที่มีเตียงเดียวซะด้วย เกรก ฉันจะไม่กลับไปข้างนอกแน่ วันนี้ฉันเหนื่อยมากเกินไปแล้ว โอเค เอ่อ เปิดไฟได้ โอเค อะไรวะเนี่ย How to dip your balls in the fire วิธีการเอาหำลงไปทอดในกระทะ เพื่อ เปิดทีวีได้ป่ะ เหมือนจะใช้ได้นะ ทำไมห้องน้ำถึงล็อกอะ เห็นไหมห้องนี้ไม่ได้แย่ซะหน่อยอะ ก็จริงอะ แต่ว่าตาแก่นั่นน่ะ ควรจะเรียกช่างเครื่องยนต์มาซ่อมให้เราเร็วๆนะ ไม่เอาน่า เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง อืม เธอก็พูดอย่างนี้ตลอดอะเกรก แล้วล็อกห้องน้ำแล้วกูจะเข้าไงอะ ห้องน้ำล็อกอ่ะ ไม่ออกอะนะ นอนแล้วนะ ฝันดีนะ sleeping ครับ กำลังหลับอยู่เลย มีคนอยู่ในห้องน้ำแน่เลย ผมว่าเป็นไปได้ที่เจ้าของโรงแรมกับไอ้คนหน้าแปลกที่มันพึมพำพึมพำมันอาจจะรู้กันอยู่นะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ มืดจังเลยอ่ะ ทำไมไฟยังเปิดอยู่ล่ะ อ้าว จริงด้วย ทำไมไฟยังเปิดอยู่ล่ะ เราปิดแล้วนอนแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมีเสียงทีวีด้วย What the fuck เกรก เฮ้อ ชอบหลับหน้าทีวีตลอดเลย ปิดทีวี และเปิดไฟ เอ้า ไฟไม่เปิด ทำไมล่ะ เกรก มึงหลับหรือมึงตายเนี่ยเกรก แล้วกูจะทำอะไร เข้าห้องน้ำเหรอ ทำไมห้องน้ำล็อกล่ะ อ่ะถ้าเราดับไฟก็มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวคราวนี้ ฉันหิวน้ำอ่ะ น้องหิวน้ำก็ต้องออกไปข้างนอกเลย ไอ้เหี้ยมันใช่เวลาไหม มึงก็แดกก๊อกไปก่อนอะไรก็ว่าไป แล้วเราออกมาข้างนอกครับ ข้างนอกนี่ดูดีเลยนะเนี่ย ตอนกลางคืน ชื่อเกมบอกว่า if I hadn't looked down นะครับ ถ้าฉันไม่มองลงไปข้างล่าง กูมองเลย มีอะไร มีอะไรข้างล่าง ฮะ ไม่มีนะ เดินดีกว่า รถเราเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นนะมืด เอ่อ แล้วซื้อน้ำที่ไหนวะ ตู้กดน้ำเหมือนจะอยู่หน้าตึกตรงแถวๆไอ้คน คนหน้าแปลกอะทุกคน ข้างล่างไม่มีตู้น้ำนี่ใช่ไหม เชี่ย คือเรื่องมันจะไม่เกิดถ้ามึงไม่หิวน้ำเว้ย อืม มันดึกมากแล้วแต่ทำไมไฟยังติดอยู่นะ แล้วตู้กดน้ำกูล่ะ ไอ้เหี้ยนั่นยังอยู่ปะเนี่ย เดินไปดูดิ ซูม ไปแล้วไม่อยู่แล้วเหี้ย รีบกดรีบขึ้นไปมึงอะ เลิกเออระเหยได้แล้ว เรากำลังจะกดน้ำครับ อืม เอาน้ำอะไรดีนะ น้ำมะนาวแล้วกัน เลมอนเนด มึงหยิบยัง หยิบยัง เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย ลุงนี่ ถือเหี้ยมาเนี่ย อะไรอะลุง อะไรอะ ข้าวเหรอ ขี้เหรอ อะไรอะ ลุง ลุงอย่ายุ่งกับหนูไปไม่ได้ กูไปไม่ได้ กูติด <laughs> กูติด เอออยากกินถั่วไหมจ๊ะ เออ บ้า เชี่ยวะเนี่ย ลุงไม่เอา หนูไม่กิน คือหนูต้องไปแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย กินถั่วเหี้ยอะไรเนี่ย เหมือนขี้เลย อะไรของมึงอะลุง ลุงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย เหนื่อยชิบหาย ฉันต้องนอนแล้วล่ะ เอ๊ะ มีเสียงอะไรอะ นึกถึงเกมเหี้ยนั่นเลยที่แบบว่า โดนสต็อกอย่างเงี้ย มีเสียงจากห้องน้ำครับ Toilet มึง มึงเป็นไรเนี่ย เกรก ยังหลับอยู่เลย เหี้ยเนี่ย เกรกมึงตื่นเถอะ ขอร้อง จังหวะนี้ต้องตื่นแล้วเหี้ย เกรก กูย่ำหน้ามึงอยู่ ตื่น ตื่น ไอ้เหี้ย มึงได้ยินเสียงนั่นไหม ตื่น ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องเป็นจินตนาการของฉันไปแน่ๆเลยอะ ได้ยินเสียงบางอย่างออกมาครับ กูนอนแล้วไอ้เหี้ย ช่างแม่งแล้ว หรือว่าเราโดนวางยาเหมือนกันวะเนี่ย ใช่ไหม เกมญี่ปุ่นนั่นก็โดนวางยา เอ้ยไม่ใช่เกมญี่ปุ่นนี่หว่า เกมฝรั่งเนี่ยแหละ โอ้ยปวดท้องเหลือเกิน ฉันต้องขี้ มึงได้นอนดีๆบ้างไหมเนี่ย นอนแบบ quality sleep อะ บอกว่าไอ้เฮียนี่ยังหลับอีกนะ เอ้า เกรกหายไปไหนอะ ไปแล้วอะ เกรก ทำไมมันถึงล็อกอะ กูต้องเข้าส้วม แล้วส้วมที่ที่มีอยู่ก็คือหลัง โอ้โห หลังตึกอะนะ โอ้โห กูถามจริงเหอะ ฝนตกด้วย ต้องไปขี้ในอากาศแบบนี้ แม่งน้ำมะนาวนั่น ทำให้กูขี้แตก ทุกคน สถานการณ์เหี้ยมาก โทรศัพท์ไม่มีโทรหากันหรือไง ลงมาซื้อน้ำมะนาวนอนไม่หลับห้องน้ำล็อกห้องน้ำล็อกมึงต้องไปคุยกับ reception ตั้งแต่แรกก่อนมึงจะนอนแล้ว ไม่ใช่ดิ ต้องออกไปหลังตึกมืดๆกลางดึกอย่างนี้ แล้วผัวก็หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หาทำชิบหาย ห้องน้ำแม่งก็มีอะไรอยู่ก็ไม่รู้แมงวันเต็มเลยสงสัยแม่งมีศพอะดูทรงแล้ว คนแขกที่มาพักแม่งคงโดนขุดขี้ออกมาแล้วไอ้ลุงนั่นก็แดกขี้นั่นน่ะ แล้วหัวกูโดนแดกไปแล้วมั้งเนี่ยเกรก เหม็นขนาดนี้ใครจะเข้าได้ เอ๊ะ เอ้าส้วมหาย ทุกคนส้วมหายไปไหนวะ มันบอกว่าเจ้าของมันเก็บไปแล้วนะ เดินไปไม่ได้แล้วนะครับได้แค่นี้ครับ บังคับแล้วฮะช็อตนี้ สงสัย ขี้คงหายไปแล้วละมั้งเออไม่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำสาธารณะเคลื่อนที่หายไปแล้วคงต้องใช้เจ้าส้วมนี่แล้วล่ะมา แต่ว่านี่มันไม่ใช่ส้วม เฮียนี่มันอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำฉันหายไปไหน ทำไมถึงมีคราบเลือดกับประตูลับ ลงไปดูให้สุด ฮะ เสียงอะไรอะเสียงเกรกเหรอ เกรก กูเดินชิดชิดนี่เลยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไฟฉายก็ไม่มี โอ้ยชิดชิดกำแพงเทคนิคเดียวของการเล่นเกมมืดๆคือเดินชิดกำแพงไปทุกคน นั่นอะไรอะ นั่นอะไรอะเห็นแสงสว่างลำไร What เหี้ยเนี่ย ใครวะเนี่ยลุง ลุงกับส้วม อะไรของมึงเนี่ยลุง ที่นี่มันคืออะไรอะแล้วเกรกหายไปไหนอะ ตาแก่เงียบครับ ตอบคำถามฉันมาเดี๋ยวนี้นายหัวโล้น <laughs> เอานะ ไปหาเขาสิเขาอยู่ในส้วมนั่นน่ะ อะไรนะ เฮียเนี่ย เขาอยู่ในส้วมทุกคน แต่กูไปไม่ได้อ่ะ ต้องคุยกับไอ้เนี่ย พอคุยแล้วมันก็เดินไปครับอันนี้ auto แล้วครับ cutscene เกรก ใช้กูขี้โชว์เหรอ อะไรอ่ะ เกรกบอกหยุดหยุด ขี้นั่นยังมีชีวิตอยู่ ฉากจบที่หนึ่งขี้มันยังมีชีวิตอยู่ทุกคน ขี้นั่นยังมีชีวิตอยู่ คือเหี้ยอะไรวะ ปีศาจขี้เหรอ ที่อุ้มมาคือเลี้ยงขี้เหรอ ที่ลุงมันอุ้มถาดขี้มาตอนแรกอะจบลงมาเรียบร้อย เพราะว่ามันคือปีศาจขี้ สรุปว่าที่พักแห่งนี้นะครับ คุณลุงเขารู้อยู่แล้วว่ามีการบูชาปีศาจขี้ที่อยู่ในโถส้วมไว้อยู่ แล้วก็หลอกล่อเอาผู้คนมากมายมาพักที่นี่แล้วก็สังเวยให้กับปีศาจขี้ แต่นั่นคือฉากจบที่หนึ่งเท่านั้น ถ้าคุณอยากดูฉากจบที่สองที่สามจริงๆ ผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องลองโหลดมาเล่นเองแล้วล่ะครับ พี่นัทแปะลิงก์ให้ เพราะว่าพี่นัทพยายามนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ย พยายามที่จะอัดคลิปแล้ว เพื่อให้ได้ทุกฉากจบแต่เกมมันบั๊กครับ บั๊กแบบเครื่องค้างคอมค้างก็เลยไม่สามารถเล่นต่อได้ ใครอยากรู้อยากลองก็ไปลองกันดูแล้วกัน วันนี้พี่นัทขออนุญาตลาไปก่อนกับเกม If I Hadn't Looked Down วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ เฮ้ย